สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับมีรถนะครับเตรียมส่งมอบแต่งหล่ออีกหนึ่งคันมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ กับรุ่น DBL XLS นะครับค่าตัวอยู่ที่ 879,000 บาท มีสีด้วยกันทั้งหมด 5 สีเลยนะครับ สีของเขาจะมีสีขาว สีดำสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สี น้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเทาดำนั่นเองนะครับ วันนี้เอาสีดำแต่งหล่อมาให้ดูเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แต่งอะไรกันเข้าไปบ้าง ไหนใครบอกว่า XLS แต่งไม่สวย เดี๋ยวมาดูช่วงนี้จะมีการเปรียบเทียบรถกันเยอะนะครับ หลังจากว่าแบรนด์อื่นๆ เริ่มเปิดตัวมาใช่ไหมครับ แต่ว่า ความสวยของเรานะครับ จะแจ้งลูกค้าแบบนี้ก่อน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ เราชอบของเราชอบแบบไหน อยากแต่งแบบไหนมันอยู่ที่เรานะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ มองกว้างๆนะครับ ใครชอบรุ่นนี้ก็ดูออกรุ่นนี้ ใครดูรุ่นนี้ก็ออกรุ่นนี้นะครับ วันนี้มาดูกันว่า XLS นะครับ ตัวเริ่มต้นแต่งแล้วดุขนาดไหนมาชมกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ มีเปลี่ยนกระจังหน้า FORD นะครับ หรือกระจังหน้า Raptor นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์สีแดงแต่สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ LED หรือไฟจิ๋วนะครับ 3 ดวงนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะ ช่วงนี้เห็นกันบ่อยมากๆกระจังหน้านะครับ แล้วตัวนี้พอไฟสีส้มนะครับ วิ่งเวลากลางคืนนะครับบอกเลยว่าส่องสว่างและหล่อมากๆเลยนะครับ ด้านบนมีการติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับทำให้รถดูดุดันขึ้นนะครับ อันนี้เราแปะเข้าไปนะสามารถแกะออกได้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ม้ามาแตงสีแดงหล่อๆเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ ไฟ LED นะครับ ไฟ multi reflector แบบ LED นะครับ มีในรุ่น XLS แล้วนะครับ ตัวนี้จะมีเส้น daytime นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันเลยนะครับ แถมลูกค้านะครับ ติดตั้งนะครับครอบไฟหน้าเพิ่มเติมมาทำให้รถนะครับ ดูหล่อและดุขึ้นอีกต่างหากนะครับ ด้านล่างนะครับกันชนหน้านะครับ มีไฟ LED นะครับอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นไฟหลอด เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะ signature เป็นสีโครเมียมนะครับ เหมือนรุ่น XLT เลยนะครับ ก็จะได้กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับห่วงลากจูงด้านล่างนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ 1 ห่วงนะครับในรุ่น XLS นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ลูกค้านะครับติดซุ้มล้อนะครับขนาด 5.5 นิ้วนะ บางคนติด 6 นิ้ว บางคนติด 5.5 ถ้ารุ่นนี้นะครับ ลูกค้าเป็น 5.5 นะครับ หล่อมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับคันนี้มีเปลี่ยนเข้ามานะครับ ลูกค้าจับการยก 2 นิ้วนะครับ เปลี่ยนปีกนกนะครับ เป็นของออปชั่นนะครับ ปีกนกแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครจะใส่ Profender นะครับ เลือกได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโยงได้เลือกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้า drift หลัง dump นะครับ มาดูแม็กและยางกันบ้าง แม็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขอบ 20 นะครับ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะ ต้องบอกว่าลูกค้าเลือกลายสวยมากๆนะ ฟอนต์จะเป็นดำแดงเลยนะ แม็กก็จะเป็นสีดำแดงหล่อๆแบบนี้เลยครับ 275 นะครับ 55 R20 นะครับจับการใส่สเปคยางหล่อๆเลยนะครับ แก้มข้างเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรหรือแรงบิดนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะ 6 speed นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ในรุ่นนี้จะไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ ตัวนี้จะไม่พับไฟฟ้า แต่ด้านในเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้มือปรับพับได้นะครับ ไฟ LED นะครับข้างตัวรถนะครับ เป็นไฟสีส้มนะ ตัวนี้มีให้นะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยเลย 40 60 80 เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะ ด้านบนนะครับราวหลังคานะครับ อันนี้ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ ติดเพื่อความสวยงามเหมือนกันนะครับ อย่าไปบรรทุกของนะ หลุดนะบอกก่อนอ่ะมีใส่เบ้ามือมาให้ด้วยกันรอยนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ใช่แบบ smart keyless นะ จะแตกต่างจากรุ่น XLT นะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจไขหรือกุญแจรีโมทอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ เราแอบสาดโคลนเบาๆนะครับ ด้านหน้านะครับ มาถึงท้ายรถนะครับ ก็จะได้สติ๊กเกอร์หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ติดกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลดล็อกรถอยู่นะครับ กดเอาเลยนะครับ น้องๆเด็กปั๊มบอกถูกใจนะครับ ไม่ต้องรอนานนะ ด้านหลังนะครับโช้คอัพเป็นแบบโช้คไขว้นะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ยังบางคนยังสับสนว่าเอ๊ะโช้คมันยังเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เราเป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีแล้วนะครับทำให้รถทรงตัวบนท้องถนนแล้วครับ ได้ดีเกาะถนนดีนะครับ smooth มากๆในการเข้าโค้งนั่นเองนะครับ บันไดข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่รุ่น XLS ขึ้นไปเลยนะ รับน้ำหนักได้ 100 กิโลเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกระบะกันบ้างว่าหล่อขนาดไหนนะครับ ไฟท้ายเดิมๆของเขานะจริงๆ จะเป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนะครับ ไฟไส้นั่นเองนะ เปลี่ยนเป็นไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับ ก็จะได้ปีกผีเสื้อหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับข้อไฟท้ายนะครับทำให้รถดูหล่อและดูคมขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ครับอยู่ตรงมือเปิดนะ รุ่นนี้นะครับ ติดตั้งครอบฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ ฟอนต์ด้านหน้าสีแดงดำใช่ไหมด้านหลังสีแดงดำหล่อๆแบบนี้เลย เว้นโลโก้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ซึ่ง sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ แปลกตาแม็กก็แปลกตาเหมือนกัน ปกติลูกค้าจะติดตั้งอะคริลิกเป็นสีแดงนะ ตัดกับตัวรถ คันนี้เลือกเป็นสีดำหล่อๆเลยนะครับ ก็จะได้อะคริลิกที่ดูดุขึ้นไปอีกนะครับ กันชนท้ายในรุ่นนี้ไม่ต้องไปถามหาเลยนะ จะแตกต่างจากรุ่นเอกพัทเลย กันชนท้ายมีให้ตั้งแต่รุ่น XLS เลยนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ และที่ขาดไม่ได้เลยยางอะไหล่นะครับ คันนี้นะครับแม็กใส่ liner ให้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูแบบเบาๆนะครับ liner ของเรานะครับ บอกเลยว่าด้วยตัวรถที่มีขนาดกว้างอีก 50 เซนติเมตรนะครับทำให้รถนะครับ บรรทุกของได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พอใส่ liner ก็ยังไม่ได้ดูแคบเลยนะครับ ท้ายกระบะบรรทุกได้เยอะมากๆนะครับ เกิน 1 ตันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแอบมาดูด้านในกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวแม็กให้ดูฝั่งคนขับเลยแล้วกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ลูกนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างนะครับ คอนโซลหน้านะครับในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายนะครับ สีดำตัดสีเทานะครับ มาดูหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอกลาง 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับ เป็นหน้าจอนะครับ สัมผัสทัชสกรีนนั่นเองนะครับ ด้านล่างจะมีแอร์นะครับ สามารถปรับแอร์ได้อัตโนมัตินะ แล้วก็ Type C และ USB มีให้นะครับ จะยังไม่มี Wireless Charger นะครับ แต่ในรุ่นนี้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมดถึง 4 โหมดด้วยนะครับ มาพร้อมกับหัวเกียร์นะครับ 6 สปีดนั่นเอง มาดูที่พวงมาลัยบ้างครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ฝั่งขวานะครับ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ รองรับหน้าจอด้านหลัง 8 นิ้วนะครับ แบบเมนูภาษาไทยด้วยนะครับมาดูที่ปุ่มไขกุญแจกันบ้างนะครับไขกุญแจอันนี้ไม่ใช่ push start นะ XLS เป็นกุญแจไขนะครับ แต่เป็นกุญแจรีโมทนั่นเองนะครับ เรียกว่าเยอะมากๆ ไหนใครบอกว่า XLS ไม่เจ๋ง มาบอกเรื่อง แคมเปญกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงแคมเปญกันบ้าง ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รุ่น XLS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปนะครับ หรือ 4 ประตูนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ ดาวน์นะครับ 20%นะครับผ่อน 48 งวดนะครับ หรือว่า 4 ปีหรือ 5 ปีนะ ดอกเบี้ย 0%เลยนะครับ ตอนนี้มีดอกเบี้ย 0%นะ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ ฝากโปรโมชั่นและแคมเปญไว้ด้วยนะครับ ยังไงก่อนจากกันนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วย แล้วก็ฝาก DBL XLS แต่งดุแต่งหล่อคันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ แม็กจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้ ฝากเจ้าดำดุคันนี้ด้วย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ